ขั้นตอนการสร้าง list เมนู ตัวช่วยในการเพิ่มช่องทางให้ติดต่อเราได้สะดวกยิ่งขึ้น และง่ายยิ่งขึ้น คุณสามารถกำหนดลิงก์รหัสแนะนำของคุณ ลิงก์ Facebook ของคุณ หรือลิงก์อื่น ๆ ที่คุณต้องการได้เลย วิธีการให้คุณเลือก list เมนู กดสร้างใหม่ แล้วเลือก template เลือกขนาดใหญ่ แล้วเลือกรูปแบบตามรูปที่คุณต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นกดอัปโหลดรูป โดยรูปแบบไฟล์ ขนาดไฟล์ และขนาดรูป คุณสามารถดูได้จากตรงนี้เลย หลังจากอัปโหลดรูปแล้ว ให้คุณกดต่อไป แล้วเลือกประเภทให้เป็นลิงก์ ให้คุณกำหนดลิงก์ของคุณลงไป จากนั้นกำหนดข้อความป้าย Action แล้วให้คุณกำหนดให้ครบตามรูปแบบเทมเพลตถึงดีได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดต่อไป หน้าจอสุดท้ายให้คุณกำหนดชื่อ ช่วงเวลาที่ต้องการ ส่วนข้อความเมนูบาร์เลือกเป็นเมนู แล้วเลือกการแสดงเมนูแบบเริ่มต้น แล้วเลือกเป็นแสดง ทำการบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อมีลูกค้าทักแชทเราเข้ามา ริชเมนูจะอยู่ข้างล่างนี้ แล้วสามารถกดลิงก์ต่างๆ ตามที่เราตั้งไว้ได้เลย